นี่ ถ้าคิดจะถ่ายมุมเสยอ่ะ ก็ถ่ายให้มันดีๆหน่อย ต้องจับมุมนี้จะได้เห็นกางเกงในชัดๆ คุณคะ ผู้ชายคนนี้แอบถ่ายคุณค่ะ
ไอ้บ้า ไอ้โรคจิต แกทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่คุณ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ โถ่เว้ย นี่ ทางตาดูซะบ้างยายเพี้ยน ว่าฉันถ่ายอะไรอ่ะ
เออนี่แสดงว่าฉันเข้าใจผิดไปเองเหรอ
ก็เออนะสิ
<laughs> ฉันจำได้ว่าฉันมีธุระ ไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อืม
พวกแก ตอนที่ฉันกำลังเข้าออฟฟิศอะฉันเกือบซวยแล้วอะ
ทำไมหรอ
ก็ฉันดันไปเข้าใจผิดผู้ชายคนหนึ่งว่าเป็นโรคจิตอะดิแก แถมยังประกาศเสียงดังด้วยจนผู้ชายคนนั้นโดนเข้าใจผิดอะ
แล้วแกทำไงต่ออะ
ก็หนีมาเลยอะสิ หมอนั่นอะทำท่าเหมือนจะกินฉันซะขนาดนั้น
คุยอะไรกันจ้าสาวๆ พี่มีข่าวมาแจ้งอ่ะ พอดีว่าวันนี้จะมีหัวหน้าแผนกคนใหม่เข้ามา แล้วก็หล่อมากด้วยนะ นู่นไง มาพอดีเลย น้ำว้า เอาแฟ้มบังหน้าทำไมอ่ะ มาทำความรู้จักกับหัวหน้าแผนกคนใหม่หน่อยสิ เร็ว น้ำว้า เราป้ายพนักงานฝึกงานไปไหน
ฉันทำหายอะค่ะผู้จัดการ
เขาให้เอาไว้ห้อยคอ ไม่ได้ให้เอาไปถือเล่นจ้ะ หาให้เจอด้วยนะ อาร์ต เดี๋ยวอาร์ตทำความรู้จักกับพวกน้องฝึกงานไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปประชุมก่อน
เชิญคุณน้ำว้ามาพบผมที่ห้องด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ของเธอใช่ไหม
เฮ้ย เอ้าคุณ
จะอยู่แบบนี้อีกนานไหม
ขอบัตรฉันคืนด้วยค่ะ
คงไม่ได้หรอกนะ เพราะเธอสะเพร่าทำตกเอง อ๋อ หรือว่า มัวแต่ใส่ร้ายคนอื่นว่าเป็นโรคจิตจนลืมไปว่าทำของตกนะ
ถ้าคุณโกรธเรื่องนั้นน่ะฉันขอโทษค่ะ
มันสายเกินไปแล้วเพราะว่าคำขอโทษของเธอเนี่ยมันไม่มากพออีกต่อไปแล้ว
อ้าว แล้วคุณจะเอายังไงเนี่ย
เธอต้องมาฝึกงานที่นี่ในห้องนี้เป็นผู้ช่วยของฉันเพื่อแลกกับบัตรพนักงาน ว่าไง จะไม่ทำก็ได้นะ เธอก็แค่ดูเหมือนเป็นคนขาดความรับผิดชอบอะ แค่บัตรพนักงานใบเดียวยังรักษาไม่ได้เลย แค่นั้นเอง
เออเออรู้แล้วน่ะฉันทำก็ได้ค่ะ
เออสรุปว่าแกต้องย้ายไปทำงานกับหัวหน้าวันนี้ใช่ปะ แล้วทำไมเขาถึงเลือกแกวะ
แกจำผู้ชายที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อวานได้ปะที่ฉันหาว่าเขาเป็นโรคจิตอะ
อย่าบอกนะว่าเป็นหัวหน้า
อืม
อุ้ยผมลิขิตสุด
น้ำว้า ตามฉันมาเดี๋ยวนี้มีงานด่วน
แต่ฉันยังกินข้าวอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้
โห ข้าวยังไม่ได้กินเลยเรียกทำไมวะเนี่ย
สู้ๆนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเสร็จสักที โอ้ย หิวว่ะ
อ่ะ กินซะ เดี๋ยวหาว่าใจร้ายอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย หิวน้ำเหรอ ขนมติดคอ เฮ้ย เอ้ย ออกยัง
เฮ้ย ทำอะไรกันอะนี่มันห้องทำงานนะ
โอ๊ย มันมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือว่าขนมปังมันติดคอฉันนะคะ หัวหน้าเลยมาช่วยเฉยค่ะ
โอ้ย ตกใจหมดเลย
เออ ผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าครับ
พี่อยากให้อาร์ตกับน้ำว้าเนี่ยไปพบลูกค้าแทนพี่หน่อย เอ่อลูกค้าคนเนี้ยเป็นลูกค้าที่เคยซื้องานโฆษณากับเราบ่อยๆนี่แหละ แต่ว่ารอบเนี้ยมีเจ้าใหม่มาเสนองานแข่งอ่ะ พี่ฝากด้วยนะ
ครับ
เอ่อ เมื่อกี้ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรอะ เรารีบไปกันเถอะ
ค่ะ
เอกสารครับคุณชาติชาย
เออ ช่างเอกสารเถอะนะ ยังไงอ่ะผมก็เซ็นสัญญากับบริษัทคุณอยู่แล้ว มันห่วงหรอก
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ว่า น้องนวะ คืนนี้สนใจไป ดิ้งกับพี่ไหมจ๊ะ
เกรงว่าจะไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าน้ำว้าเนี่ยเขาเป็นแค่น้องๆฝึกงานนะครับไปไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าหากคุณชาติชายเนี่ยชวนผมเนี่ยผมไปได้ครับเขาแห้งอยู่พอดี
ไอ้ ซีซัวนะคุณ ผมจะพาคุณไปให้เปิงเหล้าเปิงกับแก้มทำไม สู้ผมพาสาวๆเนี่ย ไปดิ้ง ดีกว่าไหม
คุณทำอะไรของคุณนะคะ
แหม จับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้ อยากขายงานไม่ใช่เหรอ โอ้ มึงกล้าต่อยกูเหรอ
กล้ามากกว่านี้ ถ้าแกมายุ่งกับน้ำว้าแล้วก็ได้เจ็บตัวแน่
เดี๋ยวกูจะไปฟ้องคุณแอนให้ไล่มึงออก โอ้ เอาคืนไม่ได้เว้ย คุณแอนต้องจัดการให้ผมนะเรื่องเนี้ยผมไม่ยอมแน่ มาพอดีเลยชั้นต่ำ คุณแอนต้องไล่มันออกนะครับ ไม่งั้นผมไม่ต่อสัญญากับคุณแน่
คุณชาติชัยใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแอนเนี่ยขอฟังเรื่องราวจากลูกน้องของแอนก่อนนะคะ ว่าไงเรื่องเป็นยังไง
คุณชาติชายลวนลามฉันค่ะ หัวหน้าทนไม่ไหวอ่ะก็เลยทำร้ายร่างกายคุณชาติชายค่ะ
เอาเฮ้ย ลวนลามอะไรวะพูดใจดีนะเว้ย
เป็นผู้ชายกล้าทำแต่ไม่กล้ารับ
แกหุบปากไปเลยฉันเอาเรื่องแกแน่ ถ้าคุณไม่ไล่มันออก นอกจากผมจะไม่ต่อสัญญาแล้วผมจะฟ้องบริษัทคุณด้วย
<laughs> เกรงว่าคุณชาติชายเนี่ยจะฟ้องทางเราไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าแอนมินี่ค่ะ คลิปจากกล้องวงจรปิดแอนไปขอทางร้านมา
นี่คุณแอนจะเล่นกับผมแบบนี้เหรอ
อะไรกันคะ ก็คุณชาติชายเนี่ยเล่นแอนก่อนนี่คะ เอาแบบนี้ดีไหมคะ เอาเป็นว่าคุณชาติชายเนี่ยก็เซ็นสัญญาล่วงหน้าสักห้าปี แล้วก็จ่ายเงินสดมาเลยห้าปีไม่มีส่วนลด เรื่องเนี้ยแอนจะเก็บเป็นความลับให้ค่ะ
นี่คุณจะแบล็กเมลผมเหรอ
อุ๊ย อย่าพูดแบบนั้นสิคะ เขาเรียกว่ายื่นข้อเสนอให้กันต่างหากค่ะ แต่ว่าถ้าคุณชาติชายจะไม่เซ็นก็ได้นะคะ เพราะว่าแอนมี plan จะใช้คลิปกล้องวงจรปิดเนี้ย อีกหลายอย่างเลยล่ะค่ะ
เซ็นก็ได้วะ
นี่ค่ะ
สุดยอดมากเลยครับ skill นักเจรจามือทองจริงอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะผู้จัดการ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ก็พวกเราเนี่ยเป็นทีมเดียวกันแล้วนี่ เอาแบบนี้นะ พี่ว่าอาร์ตกับน้ำว้าเนี่ยกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนดีกว่า เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะละ
อืม ครับ อืม ฉันคืนให้ แล้วก็ขอโทษนะที่แกล้งเธอ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ความจริงฉันก็ผิดเองนั่นแหละค่ะ ที่หาว่าคุณเป็นพวกโรคจิตอะทั้งๆที่คุณก็เป็นคนดีมาก แถมยัง เท่สุดๆไปเลยค่ะ
ฉัน เท่มากเลยเหรอ
สุดๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งตอนนี้ต่อยคุณชาติชายอะไรนั่นนะคะ ยิ่งเท่ไปกันใหญ่เลยค่ะ
เท่พอที่จะให้เธอชอบได้หรือเปล่า
บ้าเหรอคะหัวหน้า
ฉันพูดจริงๆ
เออ อะไรนะคะ โอเคค่ะ ได้เลย <laughs> เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
เออแล้วแกเตรียมชุดหรือยังอะ เออนั่นแหละ เออฉันรู้แล้วนะแก รับรองเลยนะเสาร์เนี่ยฉันต้องเลิศที่สุด ทำไม แกไม่เชื่อฉันเหรอ แป๊บหนึ่งนะขอกินน้ำก่อน อืมมาต่อเลย เออนี่แกเดี๋ยวฉันให้แกดูชุดนะ ชุดแกเนี่ยเทียบไม่ติดกับชุดฉันแน่นอนรับรองเลยแก โอ้ยนี่อย่ามาเออแป๊บหนึ่ง เออแป๊บเดียวแก <laughs>
ป่าไปไหนวะเนี่ย โอ้ย
อืมใช่แก
โอ้ย
ทีนี้เนี่ยแกเชื่อฉันได้หรือยังว่าชุดฉันอะมันเลิศมาก
โอ้โห
เออ ใช่
อย่างนี้ ใครจะสู้ได้วะเนี่ย
ได้เลยแก
ป่าเล่นอะไรของมันวะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าวันเสาร์เนี่ยฉันต้องเลิศที่สุด
โอ้ มาดิ
เออ อยู่แล้วว่าแก
เฮ้ย
ได้เลยแกเดี๋ยววันเสาร์นะแกแต่งให้เต็มเลยนะ
ตายเลย
จริงแก
พี่บิว มาคุยโทรศัพท์อะไรตรงนี้เนี่ยพี่เล่นเกมอยู่ในตายเลยเนี่ย
แป๊บนะแก พี่นั่นแหละทำไมไม่ไปเล่นที่อื่นเสียงดังโหนวกหูน่ารำคาญ
พี่ พี่มานั่งนี่ก่อนนะ โอ้
แก งั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันโทรกลับ อืม พีทลูก พีท พีทลูก พีทอยู่ไหนอะลูก พีท คานไปเล่นไหนของเขาหน้า พีท พี่ตั้ม แย่แล้วพี่
อะไรบิวพี่เล่นเกมอยู่เนี่ย
ลูก ลูกหายอะพี่ ฉันขึ้นข้างบนไปเอาของให้เพื่อนดูแค่แป๊บเดียวอะ กลับลงมาข้างล่าง ลูกก็ไม่อยู่แล้วอะ
บิว เดี๋ยวบิวไปหาข้างบนนะ เดี๋ยวพี่หาข้างล่างเอง
พีท พีทอยู่ไหนอะลูก น้องพีท น้องพีทอยู่ไหนอะลูก น้องพีท น้องพีท
พีทลูก เจอไหมบิว
ไม่เจอพี่ พี่ตั้ม ถ้าเราหาลูกไม่เจอ เราจะทำยังไงดีอะพี่ พีท พีทอยู่ไหนอะลูก
พี่แอน พี่ว่าลองหาพี่แอนไหมเผื่อพี่แอนพาลูกพีชไปเล่นที่บ้านอ่ะ
ใช่ ไป
โอ้ยมาแล้วจ้า เอาเข้ามาก่อน นึกว่าใครตั้มกับบิวนี่เอง แล้วเป็นไงมาไงอ่ะแล้วทำไมหน้าตาตื่นแบบนี้มีอะไรหรอ
พี่แอนคะ พี่แอนได้พาลูกพีทมาเล่นที่นี่ไหมคะ
ไม่นะ วันนี้พี่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะทำไมหรอ เกิดอะไรขึ้นหรอ
ก็ก็เจ้าพีชดิพี่หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ ลูกพีชหายหรอ แล้วหายไปได้ยังไงอ่ะ แกสองคนหาดีหรือยัง
โอ้ยพี่ ถ้าพวกฉันรู้ว่าลูกหายไปไหนฉันคงไม่มาที่นี่หรอก นี่ก็ หาทั่วบ้านแล้วอะพี่ สรุปพี่ไม่ได้พาพีทมาเล่นที่นี่ใช่ไหมอะ
อืม
ตั้มคะ เราจะทำยังไงกันดีอะฉันเป็นห่วงลูกอะ
หรือว่าลูกพีชอะค่ะจะคลานออกมาหน้าบ้านแล้วคนก็เลยอุ้มไปเดินเล่นแถวซอยหรือเปล่าคะ
งั้นเดี๋ยวผมว่าเนี่ยไปลองหาดูในซอยก่อนดีไหมครับ
ก็ดีค่ะเดี๋ยวฉันช่วยหานะคะฉันก็เป็นห่วงลูกพีชเหมือนกัน
ขอบคุณมากนะคะพี่แอน ฉันฝากด้วยนะพี่
จ้ะพี่ว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปหาลูกพีชเลยดีกว่านะ
ครับงั้นเดี๋ยวแยกย้ายได้ดีกว่าครับ
ลูกพีชอยู่ไหมคะ เห็นลูกพีชไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ลูกพีช
ลูกพีชลูกพีชอยู่ไหนอะลูก ลูกพีช
ลูกพีชลูก
ลูกพีช
พี่คะ เห็นลูกพีชไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ลูกพีชอยู่ไหนเนี่ย
ลูกพีช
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 ลูกพีชอยู่ไหนอะลูก
มีไหมบิว
ไม่เจอเลยอะ
ลูกพีช
ลูกพีช พี่ตั้ม ทำไงดีอะพี่ฉันหาลูกไม่เจออะ พี่แอนพี่แอนเจอพีชไหมคะ
พี่ก็เดินหาทุกซอกทุกซอยแล้วอ่ะไม่เจอเหมือนกันอ่ะ
พี่เราจะทำยังไงกันดีอะ
ไม่รู้แล้วบิว นี่ถ้าลูกหายขึ้นมาจริงๆนะก็เป็นความผิดบิวนั่นแหละมัวแต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนเนี่ย
พี่มาโทษฉันแบบนี้ได้ยังไงอะพี่เองก็เล่นเกมเหมือนกันอะ
บิวจะมาโทษพี่แบบนี้ไม่ได้นะบิวเป็นแม่บิวก็ต้องดูลูกดิไม่ได้เรื่องเลย
แล้วพี่เป็นพ่อภาษาอะไรไม่ได้เรื่องเหมือนกันนั่นแหละ
เออ พี่ว่าทั้งสองคนใจเย็นๆก่อนดีกว่าไหม
พี่จะให้บิวใจเย็นได้ยังไงอะป่านนี้ลูกจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ พีทแม่ขอโทษ หรือว่า พีทจะโดนแก๊งลักเด็กลักพาตัวไปแล้วอะ
ใช่บิวต้องใช่แน่ๆเลยอะ เดี๋ยวพี่รีบโทรหาตำรวจก่อนดีกว่า
เป็นอะไร ทำไมหน้าเครียดกันแบบนั้น
แม่ครับ ทำขอโทษนะ เจ้าพีทหายไปไหนก็ไม่รู้แม่
นี่แกพูดจริงเหรอ พวกแกดูแลลูกกันยังไงปล่อยให้ลูกหายไปได้ มีกันอยู่สองคนแทนที่จะช่วยกันดูแลลูก เนี่ยมัวแต่เล่นโทรศัพท์กันอยู่สิเป็นพ่อเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งเจ้าพีทมันก็ยังเด็กและปล่อยให้มันคลาดสายตาไปได้ยังไง และถ้าเกิดเจ้าพีทมันเป็นอะไรขึ้นมาแล้วจะทำยังไง คิดสิคิด
พวกเราผิดไปแล้วค่ะแม่ พวกเราขอโทษนะคะนี่เราก็กำลังไปแจ้งความตามหาลูกค่ะแม่
ใช่ครับ นี่ ไม่รู้ป่านนี้เจ้าพีชจะเป็นยังไงบ้างครับแม่ พ่อขอโทษนะลูก
พีท ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตั้ม บิว ลูกแกไม่ได้หาย และไม่ได้ถูกแก๊งลักเด็กจับตัวไปหรอก
แม่หมายความว่าไงครับ
ร้อนจ้ะ หืมน้ำก็ไม่เย็นไปเอาน้ำเย็นๆกินดีกว่า ว้ายโอ้ยตายแล้วใครเอาหลานฉันมาไว้ในตู้เย็นเนี่ย หลานฉัน โห ต้องเป็นเจ้าตั้มกับเจ้าบิวแน่ๆเลย อืมโอ้ ไม่เป็นไรแล้วนะลูกฝันเอ้ยฝันมาย่าอยู่นี่แหละลูกเดี๋ยวย่าจะจัดการพ่อกับแม่เจ้าให้อืม เออโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงดี
อ้าว เข้ามาก่อนจ้า ป้าดามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะแล้วอุ้มลูกพีชไปไหนคะเนี่ย
ไม่ได้พาไปไหนหรอกจ้ะหนูแอน พอดีป้าน่ะจะเอาเจ้าพีทน่ะมาฝากหนูแอนไว้สักแป๊บหนึ่งอะจ้ะ แต่ถ้าเจ้าตั้มกับเจ้าบิวมันมาถามอะก็ให้บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นนะ
เออ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะจ๊ะป้าหมายความว่าไงคะฉันไม่เข้าใจ
ก็เจ้าตั้มกับเจ้าบิวอะสิมันติดโทรศัพท์ไม่สนใจอะไรเลย และเนี่ยมันก็ลืมเจ้าพีทน่ะเอาไว้ในตู้เย็น นี่ดีนะป้ากลับมาทันถ้าป้ากลับมาไม่ทันก็ไม่รู้เจ้าพีทน่ะมันจะเป็นยังไงบ้างป้าก็เลยจะสั่งสอนมันน่ะ
โหตายจริงไม่นึกเลยนะคะว่าตั้มกับบิวเนี่ยจะเป็นได้ขนาดนี้ ได้ค่ะเดี๋ยวแอนจะช่วยดูลูกพีชให้นะคะ
อืม ขอบใจหนูแอนมากนะจ๊ะ
จ้ะ
หนูแอนช่วยไปพาเจ้าพีทมาให้ป้าหน่อยนะ
จ้ะป้า
ลูกแม่ พีท แม่ขอโทษนะลูก
พ่อก็ขอโทษนะลูก ที่มัวแต่เล่นเกมจนละเลยลูกอะ ตั้มต้องขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตั้มก็ต้องขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับ นี่ถ้าแม่กลับมาจากตลาดไม่ทันเนี่ย ป่านนี้ไม่รู้ว่าเจ้าพีชจะเป็นยังไง ตอนนี้อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้นะครับ
นั่นสิคะแม่ บิวต้อง ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ เรื่องทั้งหมด บิวยอมรับผิดเองค่ะ
พวกแกคิดได้มันก็ดีแล้ว และคราวหน้าน่ะอย่ามัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ล่ะ โทรศัพท์น่ะมันไม่มีชีวิต ถ้าหายอ่ะก็หาซื้อใหม่ แต่ลูกแกน่ะมันมีชีวิต และถ้าหายไปอ่ะจะไปหาซื้อที่ไหนได้
ป้าจ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะหนูแอน
จ้ะป้าจ้ะ พี่ไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ น้องพี
ลูกพีชลูกพีช
นี่น้องพีชครับ
ลูกพีชกระต่าย
นี่
กระต่าย
โอ้ย
ยีราฟไหม
นี่
ยีราฟไหม
นี่
รู้จักไหมยีราฟ หุยหุย
ชอบไหมครับ
นี่ดีกว่าลูกพีชนี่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 
เอาไหนครับ
เอาไหนอันนี้ไหม อันนี้
อ๋อ
นี่
ว้าย ชึบ
ปึ๊บ มาเร็วมาหาพ่อเร็วปึ๊บชุบอ่า ฟู
โหลว่าไงเบ อ๋อไม่ว่างว่ะ เล่นกับลูกอยู่ โอเค โทษทีนะเว้ย เออเออเออ
วาย วาย วาย
โชคดีนะคะป้าดาที่ตั้มกับบิวอ่ะคิดได้ ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่เห็นภาพแบบนี้หรอกค่ะ
นั่นน่ะสิหนูแอน